อ๋อสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ channel คำสิง Family โอ้ ว้าว
วันนี้อยู่ที่ไหน
วันนี้อยู่ที่เอ้ยเดี๋ยว สวัสดีครับบอสพรัวรักคำสิงนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ เย้ มาอยู่เช่นเคยนะครับ และวันนี้ก็สนับสนุนโดยอาลีนะครับผมใส่เสื้อเหมือนเดิม อันนี้ไปซื้อใหม่มานะครับตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ อันนี้เราจะไปซื้อคอมพิวเตอร์นะครับผม
โน้ตบุ๊ก
ก็โน้ตบุ๊กนะครับผม เราตามไปชมที่เดอะมอลล์กันเลยครับ
เราอยู่ลานจอดรถ
ใช่แล้ว
ใกล้ถึงข้างใน
ใช่ข้างในนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ถึงเดอะมอลล์แล้วนะครับ ก็ไปซื้อโน้ตบุ๊กพ่อมีรางวัลให้ก็คือคนติดตามนะครับผมถ้าติดตามไปประมาณสัก5,121,000 บาทนะครับ จะแค่ไหนคิดดูถ้า channel เรามีคนติดตามเยอะ
ก็คือว่า channel เราพ่อซื้อโน้ตบุ๊กให้เพราะว่ามีคนติดตามเยอะแต่ละคลิปนี่เป็นแสนวิวทุกคลิปเลยพ่อก็เลยมาซื้อให้นะคะ
ใช่ ครับ แล้วก็คนติดตามอยากให้เยอะๆมากเลย ถ้าเยอะๆเนี่ยจะสร้างบ้านเป็นหลังใหญ่มากเลยนะแล้วก็จะได้ถ่ายกันอย่างเมามัน จะสร้างเป็นสตูดิโอครอบครัว KAMSING Family Channel นะครับผม
โม้โม้
ใช่ผมโม้ในเพลงก็บอกอยู่ก็ผมมันโม้จริงๆ ครับผมโม้
หยี
สดชื่นไอ้ น่าเกลียด
ซื้อยัง
ใช่แล้วครับ
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ร้านเกมครับ
เอาไปลงเกมได้ปุ๊บเอาไปลงเกมปั๊บ
ครับได้ปั๊บเอาไปลงเกมปุ๊บครับ ก็ ต้องรออีก2 ชั่วโมง1 ทุ่มพอดีครับ ตอนนี้กำลังไปกินข้าวยังไม่ได้ข้าว แต่เป็นคน cast เกม มีทั้ง YouTube มีทั้ง cast เกมเลยครับ ตอนนี้หิวมากๆเดี๋ยวไปตัดดูที่นู่นร้านเกมเลยดีกว่านะครับ ตัดไปเลย
ไม่
จ่าทะลุมาสวย
ทำอะไรคะ
เล่นเกมครับ ตอนนี้โดนนำอยู่ครับ เล่นอ่อนมากเลย ไหนบอกจะว่าจะมา cast เกม ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะ cast เกมได้
อะไร cast เกม
โอ้โหเป็นยูทูบเบอร์ได้ไงไม่รู้จักคำว่า cast เกม
หอไปหันมา
ไม่หันก็ไม่ ถ้าไม่หันคลิปเราก็ไม่ดังนี่
โอ้ย โอ้ยบักขี้โม่
ในเพลงมันก็บอกอยู่โม้จริงๆโม้จริงๆหนึ่งมุกเร็ว1 2 3นี่แหละมุกของมุก
เดี๋ยวเอาดี
พี่เบสถามอะไรเบสตอบปั๊บเลยนะ
ๆโอเค
อ่ะพี่เบสถามมาเลย
เบสชอบสีอะไร
ปั๊บ ชอบสีปั๊บ
มุกอะไรเนี่ย
ปั๊บ ทำไมพี่เขาไม่ทำเลยอ่ะ
ได้โน้ตบุ๊กแล้วค่ะ
ผมได้ไปใช่ครับผม จะกลับป่าอเมซอนต่อนะครับในประเทศไทยนี้ มีป่าอเมซอน ที่เต็มไปด้วยสัตว์อันตรายหลายอย่าง
แบกคอมไปค่ะ
สวัสดีครับผมคือแบน วันนี้ผมได้เจอสัตว์กับตัวหนึ่งครับ ที่ ดุร้ายมาก แล้วผมก็ได้ฆ่ามัน สัตว์ตัวนั้นเป็นคางคกครับเขากำลังถือกล้องให้ผมอยู่นะครับ
อ้าว อ้าว
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม follow IG นะครับแล้วก็ขอบคุณ
Follow IG อะไรคะคุณเล่นได้เหรอ
ไม่ครับหมายถึงพี่
อ๋อ follow IG เบสใช่ไหมเออน่ารัก
เบส ครับผม แล้วก็ขอขอบสนับสนุนโดยอาลีนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณที่มาดูนะครับแล้วก็ขอบคุณห้างสรรพสินค้า เดอะมอลล์บางกะปินะครับ
ขอบคุณที่มาดูเพราะว่ายอดวิวของทุกท่านทำให้น้องโบ๊ทได้โน้ตบุ๊ก
ครับผม
น้องโบ๊ทและเบสได้โน้ตบุ๊กใหม่
แล้วก็ ทุกท่านถ้า ดูคลิปนี้ ถึงสัก10 ล้านคงจะได้บ้านใหม่นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
โบ๊ทคะ
อ๋อครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โบ๊ท นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับอย่าลืมนะ Subscribe กับกระดิ่ง นะบ๊ายบาย